สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ คู่มวยระหว่างโชคปรีชา พีเคแสนชัยมวยไทยยิม เจอกับทางด้านของก้องชัยไฉนดอนเมือง เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านของโชคปรีชานะครับ หลังจากที่เคยแพ้มาครั้งหนึ่งแล้วแบบสูสีคู่คี่สุดมันนะครับผม เป็นการเจอกันในวันที่ศุกร์วันศุกร์ที่ สิบหก นี้นะครับผม มาดูสัดส่วนของทางด้านโชคปรีชา พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับผม น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้า ปอนด์นะครับ หรือตีเป็นกิโลก็ ห้าสิบหกจุดสอง กิโลกรัมนะครับผม สูง ห้า ฟุต สาม นิ้ว หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับผม อายุ สามสิบสาม ปี ซ้อมและเก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม โชคปรีชานะครับ เป็นมวยที่กล้าออกอาวุธนะครับ เดินบูสู้ดี อาวุธเด็ดของโชคปรีชาก็คือหมัดนะครับ กดนับกดน็อกคู่ต่อสู้นี่มานับต่อนักแล้วนะครับโชคปรีชา เป็นมวยที่กระดูกประสบการณ์นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ในวัย สามสิบสาม ปี ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาอย่างโชกโชน กล้าออกอาวุธกล้าแลก มีสับขา มีต่อยหมัด บูดุดัน อันตรายมากๆ มาดูสถิติของเจ้าโชคปรีชานะครับ สถิติในวันลุมพินีนะครับว่าเจอใครมาบ้าง ไฟแรกมาเปิดตัวก็ชนะคะแนนทางด้านของซื่อสัตย์มานพยิมนะครับ แต่ก็มาชนะคะแนนพงศิริซูจีบาหมี่เจียว ชนะคะแนนอับดัลลาออดาส แพ้คะแนนก้องชัยไฉนดอนเมืองที่คู่ชกจะชกกันในวันนี้นะครับ และฟอร์มล่าสุดนี้ถล่มน็อกฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับ แบบเรียบร้อยอันสองนะครับ ฉลามดำหลังจากที่แพ้น็อกโชคปรีชามาฉลามดำก็ฟอร์มรูดเลยนะครับสำหรับเจ้าฉลามดำ มาดูฟอร์มทางด้านของก้องชัยไฉนดอนเมืองบ้างนะครับ ก้องชัยไฉนดอนเมือง ส่วนสูง ห้า ฟุต หก นิ้ว หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
โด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  พญานาคโนแตงโมโด
ประเทศไทย อายุยี่สิบสอง ปี ซ้อมอยู่ที่ค่ายทอแสงเทียนน้อย สำหรับเจ้าก้องชัยนะครับ เป็นมวยประเภท
ประเกิบประเกิบกินคน
ธาตุทรหดดีเยี่ยมนะครับ แข้งซ้ายออกได้หนักมาก หมัดซ้ายศอกซ้าย ถือว่าอาวุธครบเครื่อง หัวจิตหัวใจนี่ก็เกินร้อยนะครับ สำหรับเจ้าก้องชัยไฉนดอนเมืองตัวนี้ เจอกับใครนี่แลกมันทุกคนครับก้องชัยต่อยแบบว่าประทับใจทุกไฟนะครับ จะไม่แพ้ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะนะครับ เจ้าก้องชัย ถือว่าเป็นนักชกที่ เป็นเบอร์ต้นๆนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ถึงฟอร์มเขาจะมีชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ แต่ว่าการต่อยทุกไฟประทับใจทุกครั้งนะครับ เบียดเสียดสูสีกับคู่ชกมาตลอดไม่ว่าจะเป็นคมเพชรนะครับเขาก็เคยต่อยมาแล้วนะครับ เรามาดูฟอร์มของทางด้านก้องชัยไฉนดอนเมืองกันบ้างนะครับ ว่าแพ้และชนะใครมาบ้าง เริ่มต้นจากการแพ้คะแนนทางด้านของคมเพชรแฟร์เทคนะครับ แพ้น็อกอัคคารามฮามิดีนะครับ ยกแรกแบบไม่ทันระมัดระวังตัวนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนอาเมียนอับดุลลา แล้วก็มาชนะคะแนนโชคปรีชาพีเคแสนชัยมวยไทยยิม แล้วก็มาแพ้คะแนนทางด้านของรามาดานออดัส แบบเตะรามาดานออดัสนี่แดงเถือกไปทั้งซีกฝั่งขวานะครับ ออกตีนได้เน้นมากๆนะครับ แล้วก็ฟอร์มล่าสุดนี่มาแพ้คะแนนให้กับทางด้านของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ โดนชาติพยัคฆ์ต่อยได้นับนะครับ แล้วชาติพยัคฆ์ก็สามารถคุมเกมเอาชนะคะแนนทางด้านของก้องชัยไฉนดอนเมืองมาได้นะครับสำหรับแมตช์ล้างตาไฟนี้นะครับ เป็นการโคจรมาเจอกันอีกครั้งนะครับผม หลังจากที่เปรียบเทียบฟอร์มการชก สไตล์การชกคู่คี่ใกล้เคียงกันมากๆ หลังจากที่เคยต่อยกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก้องชัยชนะมาแบบเป็นเอกฉันท์เลยนะครับ ของไฟที่แล้วนะครับสำหรับไฟนี้นะครับ โชคปรีชานี่หมายมั่นปั้นมือมาจะแก้มือล้างอายให้ได้นะครับ ในการเจอกันในไฟที่สองนะครับ ส่วนตัวผมนี่ยังเชื่อว่าโชคปรีชานะครับ จะสามารถเก็บชัยชนะได้ในไฟนี้นะครับ ในการเจอกับทางด้านของก้องชัยไฉนดอนเมืองได้นะครับผม ผมชอบไปที่โชคปรีชา พีเคแสนชัยมวยไทยยิม